สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วค่ะ วันนี้สถานที่แปลกแล้วก็มาในแบบแปลกๆใหม่นิดนึงนะคะมื้อนี้มาเป็นแม่ค้าขายเห็ดอยู่ ตลาดนัดกับสิประมาณตลาดคลองถมบ้านเฮานั่นแหละค่ะ เบิ่งค่ะคุณเจ้าค่ะ เห็ดนะคะ เดี๋ยว จะพาส่องกล้องให้ดูว่าตลาดของเราจะยาวนานไปถึงขนาดไฮไฮ ไปถึงไหนนะคะ หลายคนก็สิมาตั้งแผงกันขายแบบนี้ แม่ค้าเห็ดหลายๆเจ้าก็มานะคะ เราไปเก็บเห็ดมาแล้วเราต้องระบายออกเขาต้องขายออกค่ะ มาดูข้างหน้าร้านของสาวอุดรนะคะ ว่าเป็นจังไดค่ะไฮไฮ มาค่ะ นี่เลยค่ะ เห็ดของเฮา นี่ค่ะ เห็ดของสาวอุดรที่เราไปเก็บมานะคะ เห็ดงามมากมายค่ะ เราจะขายกันอยู่ในราคากิโลละ200 บาท เอ้ย200โครนสวีเดนค่ะเมื่อเจ้าคะเห็ดอยู่ในร่มจะเป็นค่อนข้างจะออกสีทื่อๆหน่อยนะ แต่ว่าข้างนอกนะสวยงาม Hej hej Vill du ha kantarell idag?
Jag har plockat själv.
โอเค
Tack så mycket.
แล้วก็โฆษณาไป Hej hej kantarell idag.
Ja, tack.
Och blåbär vi har.
Är det 200 kronor där?
Ja, per kilo.
Per kilo.
Ja, vi har 50 också. 100.
Ja.
Vi gör.
Tack.
โอเค นะคะ แล้วก็มีอะไรมั่งค่ะมากก็ขายไปด้วยโฆษณาไปด้วยนะคะ ก็มีบลูเบอร์รี่ค่ะ ที่เราไปตักกันมาด้วยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะบลูเบอร์รี่เราจะขายกิโลละ 80 เองนะคะ ขายถูกถูกค่ะบลูเบอร์รี่ของเฮ้านั่นเองเนาะค่ะเนาะ คนกสิมีหลายหมองนะคะ เบิ่งค่ะ คนกสิมายางแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนกับว่าเปิดท้ายขาย ขายบ้านเรานั่นเองนั่นแหละค่ะ ย่าวไปจนสุดฝ่าสุดศอก สุดสอด สุดเขียวผลนะคะเพิ่นก็สิเอาของกงของเก่ามาจั่งสิล่ะค่ะ มาขายกัน นี่เลยค่ะ มาค่ะ มาเดินลอดตลาดกันสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วมาฝั่งนี้เราก็มาเจออีกหนึ่งแผงนะคะอูว้าวดูค่ะ วันนี้ <laughs> ดูคุณแม่ของเรานะคะ เบิ่งค่ะ มือนี่เฮ็ดอีแม่คือสวยแท้ว่ามือนี่ มีบูแบบป๊าป๋า Den är väldigt fin. Bra idé. Vem som kommer på den då?
Ja.
Du eller pappa?
10
Det var perfekt นั่นค่ะ เห็ดหลายนะคะ เห็ดเยอะเห็ดแยะเพิ่นก็สิมาขายของกันแบบนี้ล่ะค่ะ เสียดายว่าบ่ได้เอาเสื้อผ้ามาแอนก็มีเสื้อผ้าเก่าคือกันนะคะ แต่ว่าบ่ได้เอามาค่ะ เสียดายอาทิตย์หน้าจะมาเบิ่งค่ะสองคนแม่ค้าพ่อค้าเพิ่นก็ขยันคักแท้เด้ค่ะ ตลาดก็สิยาวไปจนสุดเส้นสุดสายแบบนั้นนะคะ นั่นค่ะ ตลาด สุดสายพานเกี่ยวตอนนี้คนยังบ่ทันได้หลายนะคะ เพราะว่ามันยังตะเช้าอยู่ค่ะ มาแอนจะพามาเดินดูของสักนิดนึงนะคะเนาะ เวลาบางครั้งตลาดของเก่าแบบนี้เฮามาซื้อก็ดีเด้อค่ะ นี่แบบนี้ นู่นนี่นั่นแบบนี้ดีเลยค่ะ ซื้อไปไว้บ้านเฮานู่นนี่นั่นนะคะ อุ้ย jättefin โอ้ยสิมาเอากระปุกนี่ Hur mycket kostar den?
Ja, 40 kronor.
Oj då, så dyrt.
Så dyrt.
40.
40, ja. 40 tycker du att det var för dyrt?
Aha.
Ja, ge mig 30 då.
โอเค
Ja.
เดี๋ยวjag tar den, jag ska bara hämta.
Ja.
เดี๋ยวเข้ามา สัก
Ja, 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 ja.
hämta pengar bara.
Ja, ja.
โอเค เดี๋ยวเอาเงินมาเอาเซลตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวไปใส่น้ำตาลอยู่ร้านไหมค่ะ ไปค่ะ เราจะไปเอาตังกันนะคะเนาะ ไปเอาเสื้อผ้าหน้าแพรกับสิมาจั่งซี้ค่ะ ผู้ใดมักอยากมาซื้อนะคะ เดินย่างไปตลาดได้มากมายไพ่เซ่เลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิติดราคาไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ 5 บาท 10 บาท แล้วเราก็มาเจอ ร้านของเรานะคะ เลยค่ะ เห็ดของเฮานะคะ ว้าว ไปเอาเงินมาแล้วนะคะ จะไปเอากระปุกไปใส่น้ำตาลค่ะ นั่นค่ะ กำลังจะสิแดดส่อง แล้วนะคะ นี่ค่ะ แอนซิมาเอากระปุกค่ะ แฮ่ Det går bra?
Mm.
Tack.
Ta du en sån?
Ah, jag tar den bara. นี่ค่ะ ไปใส่น้ำตาลไว้ค่ะปรุงกับข้าวอาหารนะแม่ เออกันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เฮาเบิ่งดีได้อล่ะค่ะ อุ้ย Den det är väldigt fin. Oj, ser jag du den?
Mm.
<laughs> Plocka svamp. ดิกะตาไปเก็บเห็ดนะแม่ว่าเจ้าคือน่ารักแท้ Hur mycket kostar den?
130.
Vad fin. Härligt. 130โคนจ้ะ โอ้งามคักงามแน่เมื่อเจ้าเออสิย่างไปอีกจักหน้อยก็ขี้คร้านย่างอยู่ดิเพราะว่าป๋าลานมามันก็บ่ค่อยที่สิโอเคปานใดสุดหวายนงหวายน้ำก็มีค่ะ ก็มาหาขายจังซี่ไปค่ะ ตีโค้งกันกลับแน่สักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาฝั่งนี้ก็จะเป็นมั้งค่ะ รถน้อยนะคะ รถน้อยรถ โอ้สมปีค่ะ
โทรไปทำไมไม่รับคะ ว่า200คนว่ะ
สองอันไหน
โลละ200
ว่า
ที่ทุเรียน
พวกพี่ก็ขาย200ป่ะ ตอนนี้คนกำลังเดินมากมายแล้วนะคะเนาะก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะ การขายของเฮ้านะคะ เห็ดของเราเหลืออยู่แค่นี้นะคะบลูเบอรี่ขายหมดไปแล้วค่ะ ตักบลูเบอรี่มาบ่หลายค่ะมื้อเจ้าค้ามือนี่ ตักบลูเบอรี่มาบ่หลายขายหมดไปเรียบร้อยเหลือแค่เห็ดนะคะ เหลือแค่เห็ดค่ะ เฮากะสิมาจัดการขายของกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ ขายของกันไปเรื่อยๆ ก็สิทักทายลูกค้าหน้าร้านเฮาไปนำค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแม่ค้าขายทุกอย่างจริงๆนะคะ ลูกค้าสั่งไส้กรอกค่ะลืมเอาไส้กรอกมาโซ่นะคะนี่ค่ะ ลูกค้าสั่งไส้กรอกให้ <laughs> ลูกค้าสั่งไส้กรอกเอาไส้กรอกมาขายนำนะคะนี่เบิ่งค่ะ <laughs> ขายทุกอย่างยี่หลีเด้ ขอให้มีผู้สั่งค่ะ ขายหมดนะคะ นี่ค่ะ ให้ดอ ขายไปแล้วนะคะ200ค่ะขายแล้วค่ะให้ ขายไปแล้วขายอีกแล้วนะคะ ขายไปเรื่อยๆค่ะ ให้ สวัสดีดอก
Ja, vilken fin sånt du har.
Tack så mycket. ขายไปเรื่อยๆค่ะ ขายไปเรื่อยๆนะคะ Hej hej. Svamp idag. การขายของเราก็มาเรื่อยๆนะคะ Hej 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 คนกำลังเดินพลุกพล่านเลยค่ะเฮากะสิขายอยู่แบบนี้นะคะ ขายไปเรื่อยๆ จนว่าของเฮาหมดค่ะ การขายของนี่กะสิราคาแตกต่างกันไปในแต่ละเจ้าค่ะ Hej hej คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ คนเดินไปเดินมาคนเริ่มหลายแล้วนะคะ มื้อนี้อากาศครึมๆคือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ขายดีนะคะ ตอนนี้ตลาดกำลังตัดสิเลิกนะคะ เหลือเวลาอีกประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแหละค่ะ 40 นาทีนะคะ เห็ดของเราก็ได้เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ ขายหลาย โอ้ย แอนหนาวเบาจนว่าปากสั่นพี่น้องหนาวเด้มันเป็นบรรยากาศครึมๆไหมค่ะ เพิ่นก็ได้เก็บกันไปหลายหมดแปะหมดแล้วล่ะ เพราะว่าตลาดมันสิเลิกแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เหลืออยู่บ่เยอะค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอใครมาเหมาเราจะได้กลับบ้านกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาเหมาให้เราหรือเปล่านะคะ ยังอีกกล่องกับอยู่ถุงนิดนึงค่ะมุเจ้าค่ะ ฝากติดตามฝากคลิปนี้ไว้นำนะเด้อค่ะ ไม่ใช่คลิปเก็บเห็ดวันนี้เป็นคลิปขายของนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลุงป้าน้าอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย